ปลากิมไข่เต่าค่ะไหนพูดใหม่สิ ปลากิม
ปลากิม
ไข่เต่า
ไข่เต่า
เดี๋ยวไป
เป็นไง
อร่อยนะอร่อยยิ้มยิ้มก่อนอยากกินอีกยิ้มหน่อย
เอ้ย ไอโบ
อื้อหือ เช็ดมือดีๆเอามือไปลูบ
กินไหมคะเนี่ย
อัญญากินอันนี้ไหม อันนั่งตรงนี้ไหม
เอานะพี่
หนูต้องเรียกชื่อให้ถูกก่อน อันนี้ชื่อว่าปลากิมไข่เต่า
ไข่เต่า
เดี๋ยวแล้วในมือมีอะไรนะ
แคบหมู
ใช่
อ่ะโอเคใส่ใส่ใส่แป๊บนึงปลากิมไข่เต่าค่ะไหนพูดใหม่สิ ปลากิม
ปลากิม
ไข่เต่า
ไข่เต่า
เดี๋ยวไปเรียกพี่วานมากินด้วยนะ
อันนี้เจ้าอร่อยจากดีโอสยามเลยนะลูก
อืมเจ้านี้อร่อย ต้องกินวันนี้ด้วยกินพรุ่งนี้เข้าตู้เย็นนี่คือไม่อร่อยแล้ว
เออเจ้านี้ต้องกินปลากิมกับกินเอ่อ อะไรนะเต้าส่วน
ข้าวสวยเหรอ
อร่อย
เฮ้ยเขาทำ ขนมหวานอร่อย
อร่อยหมดเลย
ทำ
แต่ที่เวลาเขาไปยืนกินกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นนี่แหละเต้าส่วนแล้วก็ข้าวเหนียวดำอะไรอย่างเงี้ยเออ
ข้าวเหนียวดำวันหลังซื้อมาก็ได้นะ
วันหลังไปกันเลยไหม
ที่คะ
เอางี้ทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย
บุกถิ่นเก่ามามี
ถิ่นเก่าคืออะไร
เอ้าก็แถวโรงเรียนฉันไง
อ่ะ อ่ะชิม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 
ไม่อยากกิน
อุ้ยอร่อยลูก
อัญญาชิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวพ่อตัดให้นิดนึง
หวานอร่อยลองชิมก่อน
พ่อตัดให้นิดนึง เดี๋ยวหนูจะติดใจ
ชิมชิม เก่งมาก
เป็นไง
อร่อยนะอร่อยยิ้มยิ้มก่อนอยากกินอีกยิ้มหน่อย อุ้ยพี่วามาแล้วพี่วากินไหมคะ อร่อยมาก พี่วาพี่วามา
พี่วันลองชิม
หวานหวานอร่อย
ชิมชิม
บัวลอยบัวลอยเหมือน
บัวลอยบัวลอย มาเร็ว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 
อร่อยไหมอัญญา
น้องพี่ชิมไหม
อร่อยไหมล่ะ
พี่ลองชิมไหม
เนี่ย
อร่อยไหมคะ
อันนี้คือการบ้านของเรา
พี่ไม่เขียนดีๆ
อ่ะน้องพี
ชื่อใคร
ไม่
ชิมก่อนนะบอกว่าอะไรเวลาเราพ่อพ่อให้ชิมอะไรเราต้องกินเราต้องชิมก่อน
อันนี้อันนี้รสอะไรเค็มเค็มใช่ไหมขาวขาวมันเค็มเค็มปลิ้มปลิ้มเนาะ
ไปเล่มไปเล่ม
เค็มกว่า เค็มเท่าไก่ป้าปุ๊กเอ้ยป้านุชไหม เค็มเท่าไก่ป้านุชไหม
ไม่ใช่
ไก่ป้านุชกับอันนี้ไหนเค็มกว่ากัน
เออ ชื่อนี้มันไม่ได้
ไก่หรือ
เออไก่
ไก่หรือปลากิม
กิม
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 ไอ้บามากินไหมปลากิมลูกอร่อย อร่อย
ให้มามีกินมากมา แล้วก็อยากจะไปกินเอ่อไอติมหน้าศาลเจ้าพ่อมังกรเขียว
อยู่ในใจตลอดมา แล้วก็อยู่ในใจตลอดไป
เยอะเหรออันนี้เขียนแบบนี้เหรอ
น้องพี่นโบลบแล้วหนูเขียน
ชอบกินสีอะไรลูกชอบกินสีเหลืองหรือว่าชอบกินสีขาว
เจ้ากินขาว
อ๋อใส่เค็มเนาะ
ใส่เค็ม
And he's back in the bread.
เรายังไม่ได้กินเลยสักคำหนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
รีบกิน ลูกสาวชอบ เดี๋ยวหมด
เอ้ยไอโบ
เช็ดมือดีๆ เอามือไปลูบ
อร่อย แล้วสีขาว อื้อหือชอบกินกะทิเนี่ย เอาหวานหวานๆไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ๊ยไม่เล่นพริกลูกอืม
ตัวดีตัวดี
อ่ะลองนี้อย่างหนึ่ง อันนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมอันนี้
ทองเอก
ไม่
ทองเอก
ไม่
เขาชอบเขาเคยกินแล้ว
เอาไหม
ไม่เอา
เขาเอาปลากิงนะ
ตัวดีตัวดี
นี่
ไหนพูดใหม่สิเรียกว่าอะไรนะคะ ปลากิมปลากิมไข่เต่าพูดก่อน
ปลากิมไข่เต่า
อืม
โอ้ยอยาก ตัวดีเจญี่ปุ่นเขาเขียนกับแบบไหน
เดี๋ยวพ่อปาดให้อืม
มันมีตัวดีๆญี่ปุ่นเขาเขียนกับแบบไหน
พี่ครับกินดีๆลูก
ใกล้เสร็จแล้ว
โอเค
มันมี